ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน งานที่คุณเคยลงทุนไปแล้ว งานที่คุณทำด้วยความยากลำบาก งานที่คุณแบบโอ้โหต้องใช้เวลาในการ continue งาน เช่นเซ็นสัญญา รับเหมารายปี สัญญาค้าขายธุรกิจ พันธสัญญาในการจะปิด job ต่างๆ ที่คุยและดิวกันเอาไว้ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณพยายามปั้นมาบางคนพยายามปั้นแบรนด์ บางคนอ่านหนังสือหนักเพื่ออยากสอบเข้า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมันด้วยความเต็มที่ ที่คุณทำมาด้วยความเต็มใจ ที่คุณทำมาด้วยความยากลำบาก มันประสบความสำเร็จแล้ว มันมีคนเห็นแล้ว แล้วมันกำลังจะได้เข้ามา สิ่งสำคัญที่สุดการที่คุณเคยช่วยเหลือผู้อื่นไว้ ผลบุญตรงนี้จะสนองกับคุณ คนที่ดีกับคุณจะเข้ามา บางทีมาช่วยงานคุณ ดังนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนมีคนมาช่วยเหลือแล้วจะสมหวังดังใจ แม่ค้าขายผักตลาดสด หรือของที่มันเป็นของกินของใช้ ของที่มันปกติแล้วถ้าไม่มีวิกฤตการณ์มันสามารถขายได้อะมันจะกลับมาขายได้ มันจะเริ่มมีลู่ทางในการทำมาหากินเข้ามา อันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าที่บอกอาจารย์ทุกวันนี้บางทียอดขายหนูไม่ดีนะนู่นนี่ก็คือคุณก็ต้องแสวงหาหนทางอื่นที่เข้ามาด้วย อาจจะเป็นทางโซเชียล อาจจะเป็นในเรื่องของการฝากขายหรืออะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จในหน้าค้าที่ดิน การขายที่ดินคอนโดมิเนียมอสังหาริมทรัพย์ งานที่คุณตั้งใจปั้นแบรนด์ขึ้นมา งานที่คุณทำมาด้วยยากลำบากจะประสบความสำเร็จ ญาติผู้ใหญ่พี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีเกณฑ์ที่จะหายแต่หากเป็นโรคกรรมโรคเวรอาจจะต้องบนในเรื่องของการถือศีลและบวชในการขอกู้เงินในเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องกู้ยืมสินหรือการลงทุนจะมีการตอบรับอย่างดี ในช่วงนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นคนที่สะสมประสบการณ์ แล้วประสบการณ์ของคุณเนี่ยมันออกผลในตอนนี้ บางคนอ่านหนังสือแทบเป็นแทบตายอยากจะไปสอบ สอบไม่เคยได้เลย เดือนนี้ตั้งใจมากเลย ขอให้ได้ มีสิทธิ์จะได้ อย่างนี้เป็นต้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยเป็นสายนาคหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้ ไปไหว้พระเสาปางนาคปกก็ได้ พระเสาก็เป็นปางนาคปกท้าววิรูปักษ์ก็เป็นนาค ดังนั้นถ้าท่านใดมาทางนี้อยู่แล้วทำบุญให้พ่อปู่แม่ย่าบ่อยๆนะคะ อธิษฐานแล้วการเกษตรคุณรู้ไหมเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพญานาคโดยตรงเลยนะพญานาคให้น้ำจะตกในที่นาเท่าไหร่เกี่ยวข้องกับการเกษตรหมดแต่ถ้าเป็นธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตร อาหาร ต้นไม้ ให้อดทนหน่อย โดยเฉพาะหน่วยงานรัฐราชการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้หรือการพัฒนาชุมชน ความรักมีสิทธิ์สมหวัง มีสิทธิ์เจอคนแดนไกล จะเจอคนอุปถัมภ์ที่เป็นคนมีคู่แล้ว หรือคนโสดก็จะเจอคนที่มีอายุมากกว่า และมีเกณฑ์ด้วยว่าอาจจะเจอต่างชาตินะแก้เคล็ดก็คือไปทำบุญลักษณะการทำบุญลงศพ การทำบุญให้กับสถาบันที่ช่วยคนน่ะนะคะ ก็จะดีหรือไปไหว้ศาลหลักเมืองหรือศาลเทพารักษ์ก็จะช่วยให้กิจการดีขึ้นได้ อันนี้เป็นการแก้เคล็ดสำหรับท่านที่ไม่ได้นับถือปู่พญานาค เลขมงคลนะคะ182ค่ะ